สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาเขาเรียกว่าแนะนำวิธีการแจก coin หน้าไลฟ์สดใน Shopee ทำยังไงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หมูก็จะมีทำคลิปเนาะที่ว่าแนะนำว่าเวลาเราขึ้นไลฟ์เราจะแจกกี่ coin ดีประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ในคลิปนี้นะคะจะเป็นวิธีการแจก coin หน้าไลฟ์ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถกดเขาเรียกว่ากดคำนวณ coin แจก coin ก่อนที่เราจะกดปุ่มเริ่มไลฟ์เลยก็ได้ หรือถ้าเกิดเราแบบว่าไลฟ์มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ สมมติว่าเราเปิดไลฟ์มาประมาณสัก 5 นาที 10 นาที แล้วเราอ่ะค่อยทำการแจก coin ได้ไหมก็สามารถทำได้ หรือถ้าสมมติว่าเราไลฟ์ไปแล้ว แล้วเราแจก coin หมดไปแล้วในแบบรอบแรกของการแจก coin เนาะถ้าสมมติว่า coin เราเป็นศูนย์ไปแล้ว เราสามารถแจก coin เพิ่มรอบ 2 อีกได้ไหม ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ย การแจก coin ในไลฟ์เนี่ยเราจะแจกกี่รอบแล้วแต่เราเลยแจกได้ไม่จำกัดจำนวนนะคะ แต่ว่าผู้เขาเรียกว่า คนดูหรือว่าผู้ซื้อของเราเนี่ยจะสามารถเก็บ coin ของเราเนี่ยได้แค่ 2 ครั้ง อันนี้นะคะจะรวมถึงทุกห้องด้วยนะสำหรับคนดูจะสามารถเก็บ coin ได้ 2 ครั้งต่อ 1 ห้องนะคะ จะประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของผู้ขายอ่ะจะแจก coin กี่รอบก็ได้แจกได้เลยท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงิน coin ที่เราเติมด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งในเดี๋ยวหมูจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเพราะว่าหมูอ่ะก็มีกดแจก coin ไปประมาณสัก 3-4 รอบได้สำหรับไลฟ์ของวันนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้จำนวนเงินกี่บาท จะแจกกี่ coin ดี เราก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าบางทีเราสมมติว่าเราแจกอยู่สัก 0.1 นะคะ แล้วเราต้องการที่อยากจะเปลี่ยนเป็น 0.2 แต่ว่าคนยังเก็บ coin ไม่ครบ เราสามารถกดยกเลิกเรากดยกเลิกที่แจก 0.1 แล้วปรับมาเป็น 0.2 ได้ไหม ก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวหมูนะคะจะทำวิธีให้กับเพื่อนๆดูนะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างกดเมนู อะไรยังไง อันนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ เป็นมือใหม่นะคะแล้วก็อยากจะแจก coin เพิ่มนะคะ ทีนี้เนี่ยส่วนรายละเอียดที่ลึกกว่านี้นะคะ เดี๋ยวหมูจะมาแนะนำเพิ่มเติมเพราะมีเพื่อนๆถามมาเช่นกันนะคะว่าเราจะแจก coin เท่าไหร่ดีไลฟ์ประมาณกี่โมงดีทำไมแจก coin แล้วถึงแบบ ไม่เห็นมีคนเข้ามาดูเยอะเลยหรือว่าทำไมกว่าคนจะเข้ามาทำไมนานจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวหมูจะมาทำคลิปแยกเพิ่มเติมให้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อไม่ให้คลิปนานจนเกินไปเนาะเราจะได้แยกคลิปเป็นแบบเรื่องเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการแจก coin หน้าไลฟ์สดก่อนกันแล้วกันนะคะว่าเราสามารถแจกได้กี่แบบไลฟ์หนึ่งแจกได้กี่รอบแล้วคนดูนะคะ เก็บได้กี่ครั้งอย่างที่หมูบอกไปเนาะว่า คนดูในไลฟ์ห้องเรานะคะ คนดูเนี่ยหรือว่าผู้ซื้อผู้ชมเนี่ยสามารถเก็บ coin ในห้องเราได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น 2 ครั้งต่อ 1 ไลฟ์นะคะ รวมถึงทุกห้องของ Shopee Live เลยนะคะ คนดูจะสามารถเก็บ coin ได้สูงสุดแค่ 2 ครั้งต่อ 1 ห้อง 1 ไลฟ์เท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ
มาเริ่มกันที่การเข้ามาที่หน้าไลฟ์นะคะ จากนั้นกดปุ่มทั้งหมดค่ะ แล้วก็มากดปุ่มบวกตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะทำการสร้างไลฟ์ค่ะ ใส่ภาพหน้าปกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่แคปชั่นได้เลย แล้วก็มาทำการเพิ่มสินค้าตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะ add สินค้าลงถุงส้มของเรานะคะ หมูก็จะติ๊กไปตรงร้านของฉันค่ะ แล้วหมูก็จะกดเลือกสินค้าทั้งหมดนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มสำเร็จค่ะ แล้วก็กดปุ่มต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะก็ <laughs> ตอนที่หมูแจก coin ในไลฟ์สดนะคะ หมูลืมอัดคลิปตอนที่ก่อนที่เราจะ กดปุ่มเริ่มไลฟ์นะคะ หมูก็เลยมาอัดคลิปอันนี้ย้อนหลังให้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในกรณีที่เรายังไม่ได้กดปุ่มเริ่มไลฟ์เนาะนะคะ หมูก็จะกดเอาแจ้งเตือนผู้ติดตามออกนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมากดแจก coin ก็คือการเตรียม coin ก่อนที่เราจะกดปุ่มเริ่มไลฟ์หมูก็กดแจก coin ค่ะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่หมูเคยทำนะคะ หมูก็จะมีเงินอยู่ประมาณ 368 บาทนะคะ หรือ 368 coin นั่นเอง หมูก็จะกดตั้งค่าตรงนี้ตรงรูป ดินสอนะคะ ก็ติ๊กเหมือนเดิม สมมติว่าหมูจะใช้เงิน 20 บาท แล้วแจกไปเลย 0.1 coin สมมุตินะ ถ้าเกิดใครจะแจกน้อยก็ 0.1 เพื่อนๆก็มากดปุ่มดินสอตรงนี้นะคะ เราก็ปรับราคาสมมติจะแจกสัก 0.09 ก็ได้นะคะ ก็จะใช้เงิน 20 บาทแจก 0.09 coin จะมีคนเข้ามาในห้องเราทั้งหมด 222 คนนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็กดปุ่มบันทึกค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าจะเป็นการ set coin ของเราอยู่ข้างบนตรงนี้ที่เป็น 200 กว่า coin ที่เราตั้งราคากันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หากเราพร้อมแล้วเราก็กดปุ่มเริ่มไลฟ์ได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้จะเห็นว่า coin ก็เริ่ม run แล้ว ถ้าเกิดมีคนเข้ามานะคะ ก็ coin เขาเรียกว่าถ้าเกิดคนเข้ามาสัก 18 คนจาก 222 ก็จะลบไป 18 คน
ก็จะเหลือ 204 coin นะคะ นั่นก็คือจะมีคนเข้ามาเก็บได้อีก 204 ท่านนะคะ แล้ว coin นะคะก็จะ run แบบนี้ไปแบบเรื่อยๆเลย จนกว่า coin ที่เราเติมตรงนี้นะคะ จะหมดหรือว่ากว่า coin จะเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ สำหรับวิธีที่2นะคะก็คือเปิดไลฟ์สักพักแล้วเราก็ค่อยกดแจก coin นะคะ จากตรงนี้หมูจะขยายภาพให้กับเพื่อนๆดูนะคะ หากเรานะคะยังไม่ได้แจก coin เนาะเขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ เป็นคำว่าเริ่มต้นให้เราแจก coin ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มต้นแจก coin กันได้เลยค่ะ มากดที่ปุ่มทั้งหมดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกเมนูแจก coin ค่ะ แล้วเรานะคะก็ใส่ราคาได้เลยนะคะ ว่ารอบนี้เราจะใช้จำนวนเงินเท่าไหร่ในการแจก coin นะคะ ก็มาติ๊กตรงรูปดินสอได้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ หมูจะใส่ไปเลย 30 บาทนะคะ แล้วเราก็มาเลือกจำนวน coin นะคะ สมมติว่าหมูจะเลือกไปเลย 0.1 coin ค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาในห้องเรานะคะ 300 คน จากนั้นกดปุ่มเริ่มต้นเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ดำเนินการสำเร็จแล้วเนาะ coin ของเรานะคะก็จะอยู่ข้างบนนะคะ หากมีลูกค้าของเราหรือว่าผู้ชมเข้ามานะคะ ก็จะสามารถเก็บ coin ของเราได้แล้ว เพราะว่า coin ของเราที่เราตั้งนะคะ เริ่ม run แล้วนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่3นะคะก็คือแจก coin ต่อเนื่องในไลฟ์กันไปเลยนะคะนั่นก็คือหาก coin หมดเราก็กดแจกรอบต่อไปได้เลยค่ะ จากในคลิปนะคะหมูจะขยายภาพให้เนาะก็คือตอนนี้นะคะหมูแจก coin หมดไปแล้วสำหรับรอบแรก coin ของหมูเป็น0แล้วใช่ไหมคะหากหมูต้องการจะแจก coin รอบที่2ต่อก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดเริ่มรอบใหม่ได้เลย แล้วเรานะคะก็มาใส่จำนวนเงินได้เหมือนเดิมเลยในรอบนี้นะคะหมูจะเปลี่ยนเป็นใช้จำนวนเงิน10 บาทนะคะแล้วก็แจกอยู่ที่ 0.2 coin ค่ะก็เท่ากับว่าใช้เงิน10 บาทนะคะแจก 0.2 coin จะมีคนเข้ามาในห้องเรา50 คนค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะใช้จำนวนเงินเท่าไหร่หรือว่าจะแจกกี่ coin แล้วต้องการให้คนเข้ามาในห้องเราจำนวนกี่คนเพื่อนๆก็ทำราคาแบบนี้ได้เลยนะคะ หากสมมุติว่าเรานะคะได้ทำการคำนวณราคาแล้วก็คำนวณ coin เสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราก็มากดปุ่ม reset ตรงนี้เพื่อที่เราจะทำการแจก coin รอบที่2ต่อได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการถามว่าเราต้องการที่จะ reset coin หรือว่าต้องการจะแจก coin ต่อใช่ไหมเราก็กดยืนยันได้เลยค่ะแล้ว coin รอบที่2ที่เราแจกต่อก็จะอยู่ข้างบนนะคะแล้วตอนนี้นะคะ coin ก็เริ่ม run แล้วค่ะก็เท่ากับว่าจะมีคนเข้ามาอีก50คนนะคะหรือว่าถ้าเกิด ผู้ชมนะคะที่ยังเก็บ coin ไม่ครบ2ครั้งในห้องเราที่ยังอยู่กับเรานะคะก็จะสามารถเก็บ coin ตรงนี้ได้ด้วยค่ะและนี่นะคะก็คือวิธีการแจก coin ต่อเนื่องในไลฟ์รอบที่2ค่ะ มาถึงวิธีที่4แล้วนะคะนั่นก็คือการกดยกเลิก coin ที่กำลังแจกแล้วใส่จำนวน coin ใหม่ค่ะหากเพื่อนๆสังเกตนะคะตอนนี้นะคะ coin ของหมูเนี่ยเหลืออยู่253 coin นะคะแปลว่าจะมีคนเข้ามาเก็บได้อีก253ท่านโดยประมาณนะคะแล้วตรงนี้นะคะก็มีคนเก็บ coin ไปแล้วถึง14คนค่ะตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นเนาะว่า coin อ่ะ มันยังไม่ได้เป็นศูนย์ก็คือ coin ยังไม่หมดแล้วถามว่าเราสามารถแจก coin ซ้อนต่อได้ไหมทำได้นะคะก็กดไปที่ตรงนี้ที่เดิมเลยค่ะ เราก็มาคลิกปุ่มสิ้นสุดตรงนี้ค่ะ
แล้วเขาก็จะถามว่าเราต้องการจะสิ้นสุดใช่ไหมคะเราก็กดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากกดสิ้นสุดนะคะ coin ก็จะกลับมาเหลือ0 coin นะคะหากเราต้องการจะแจกรอบใหม่นะคะก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มากดเริ่มรอบใหม่ค่ะ
แล้วเรานะคะก็มาใส่ จำนวนเงินนะคะแล้วก็ coin แล้วก็ต้องการคนดูกี่คนเพื่อนๆก็ทำราคาคำนวณได้เลยจากนั้นกดปุ่ม reset ค่ะแล้ว coin นะคะก็จะเริ่มต้นแจกใหม่อีกครั้งที่ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับเคสแบบนี้นะคะในการที่ coin ยังไม่หมดแล้วเรายกเลิกแล้วทำการแจกใหม่นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่า รอบเมื่อสักครู่นี้สมมติว่าเราแจกไปที่ 0.2 coin เนาะแล้วประมาณว่าร้านค้าส่วนใหญ่ก็แจกที่ 0.2 coin เช่นเดียวกันอาจจะทำให้คนเข้ามาในห้องเราอะน้อยใช่ไหมคะเราก็เลยจะทำการยกเลิก coin 0.2 อันเก่าแล้วเราก็มาแจกราคา coin ใหม่ที่ราคาอาจจะสูงกว่ารอบเมื่อสักครู่นี้ค่ะหรือบางทีนะคะเราอาจอยากจะ reset coin ใหม่ให้แบบแจกน้อยลงกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนะคะหรือบางทีเราอาจจะปรับราคาจำนวนเงินให้มากขึ้นหรือน้อยลงก็ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถยกเลิกแล้วก็กดแจก coin ใหม่ได้แบบนี้เลยค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการจะแบบขึ้นไลฟ์แล้วก็ต้องการที่จะแจก coin ได้เลยนะคะ เจอกับคลิปอัปเดตหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ